สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนนะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะ วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน ของจะถึงลูกค้าก็จะประมาณวันอาทิตย์จันทร์หรืออังคารไม่เกินนี้นะคะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นเลย ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้นะคะ วันนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้เนาะไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะ บางต้นล้นฟอร์มกระถาง 4 มากแล้ว บางต้นก็รากทะลุมากๆแล้ว ลูกค้านำไปสามารถ up size ขึ้นกระถางหรือเอาไปทำเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะใบก้ามปูยังมีของอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้ยกเข้ามาก็เหมือนเดิม 1 กล่องบรรจุ 5 กิโล โอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทางอยู่ที่ 170 บาท ปลายทางถ้ารับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาท ราคาที่แจ้งไปรวมส่งหมดแล้วนะคะสำหรับใบก้ามปูนะ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆไหมคะได้หรือไปดูในคลิป short ก็ได้ ลักษณะใบจะเป็นผุหยาบนะคะผุหยาบผุดำอุ้มน้ำเก็บความชื้นได้ดี เลือกชั้นส่วนที่ดีที่สุดมาให้นะคะ ไม่เชื่อเอาไปลองดูได้ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งไปกี่กล่องกรีดออกมากี่ถุง ใบก้ามปูแม่ค้าจะเป็นเนื้อเดียวกัน มาตรฐานเดียวกันทุกถุงนะคะ เป็นใบล้วนนะไม่ได้ผสมแกลบไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวเลย ใช้ดีอุ้มน้ำได้ดีดูดน้ำดูดความชื้นได้ดีนะคะตรงนั้นในส่วนของใบก้ามปู แล้วก็วันนี้กลับมาที่โปรเคลียร์ตู้นะ สนใจต้นไหนนะคะ โทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ สแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซอยู่แล้วก็ทักทางเฟซเนาะใครเป็น มีไลน์มีแชททางไลน์อยู่แล้วก็สั่งทางไลน์ได้ แต่ถ้าใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์นะคะ โทรเข้ามานะ โทรเข้ามาเราจะได้ทำการสั่งซื้อกันได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แต่เวลาจะสั่งซื้อจริงๆ แม่ค้ารบกวนขอโทรเข้ามาเนาะ หรือทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้ใต้คลิป แม่ค้าจะได้โทรกลับ เราจะได้คุยกันต่อได้นะคะ เพราะบางครั้งเราต้องส่งที่อยู่อันเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราน่ะนะคะ มันอยู่ในที่สาธารณะเนาะ ถ้าเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปน่ะ ก็คือคอมเมนต์ไว้ได้อยากได้ต้นอะไร นะคะ ถ้าโอเคแล้วรบกวนโทรหาแม่ค้าแม่ค้ามีเบอร์การติดต่ออยู่แล้วนะคะ หรือลูกค้าจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แม่ค้าโทรหาก็ได้นะคะ ก็พิมพ์เบอร์มาไว้ได้เลย สนใจต้นไหนอะไรยังไงใส่เบอร์มาเลยแม่ค้าจะได้โทรกลับไปคุยต่อได้นะคะ จะได้สรุปยอดให้กันได้ ไม่งั้นเราไม่จบ เราจะคุยกันไม่จบนะคะ เพราะเราไม่รู้จะไปคุยต่อกันช่องทางไหนนะคะ ลูกค้านะ โอเค มี 3 ช่องเลย ช่องทางการติดต่อ Facebook LINE และก็ทางโทรศัพท์ นะคะ วันนี้โปรเคลียร์ตู้ไม้หลักสิบเท่านั้นลูกค้า 30 50 หลักสิบเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอขั้นต่ำ3ต้นนะคะ3ต้นขึ้นไปไหมคะจัดส่งให้มีปลายทางนะคะค่าส่งเหมา50 บาทมีปลายทางให้นะคะแล้วก็ใคร CF 5 ต้นขึ้นไป5ต้นขึ้นไปมีของแถมให้จะเป็นตัวยากันเชื้อรานะคะ ตัวยากันเชื้อราสตาร์เกิลจีกำจัดเพลี้ยและแมลงนะคะแล้วก็ปุ๋ยเม็ดออสโมโคสเป็นชุดให้แบบนี้เลยนะคะยากันเชื้อรานี่ใช้ก่อนเป็นเชื้อรานะลูกค้าฉีดพรมทุกๆ 7-10 วันช้อนตวงแค่นี้เนี่ย1ช้อนตวงแค่นี้ใส่ต่อน้ำ5 ลิตรนะคะอันนี้ใช้ได้นานนะจะมีตัวนี้แถมให้สำหรับใครที่ CF 5 ต้นขึ้นไปนะคะมีของแถมขั้นต่ำ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะแต่ได้ถึง5ต้นก็เอาของแถมไปด้วยสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยจ้ามาดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้เลยมีชื่อว่าหนุมานสืบมะคานะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ต้นป้ายมาแล้วแบบนี้มีอยู่3ต้นเท่านั้นนะคะเอาไปต้นละ50 บาทนะคะกระถาง4นิ้วรากทะลุแล้วนะคะเนี่ยรากทะลุแล้วเอาไป up size กระถางเอาได้เลยลูกค้าหนุมานสืบมะคา50 บาท ขยับมาตรงนี้นะคะมีชื่อว่าขวัญดาวขวัญดาวเป็นไม้ที่ก้านแข็งแรงนะคะไม่เหมือนพันดาวนะเม็ดดาวมาเหมือนกันแต่ด้วยสีพื้นทรงใบรูปทรงไม่เหมือนกันมีชื่อว่าขวัญดาวนะเอาไป50 บาทโตขึ้นกัดสีแดงสะพรั่งเต็มใบนะคะเล็กๆอ่ะบอนสีมันมีความเขียวมันมีความไม่น่าซื้อใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้เขียวๆแต่โตขึ้นกัดสีแล้วเปิดหน้าแท้แล้วจะสวยมากนะยกตัวอย่างเช่นทศกัณฐ์เห็นไหมตอนเล็กๆเขียวปี่เลยใครก็มองข้ามนะคะแต่พอโตแล้วเต็มแม็กแล้วกัดสีหน้าแท้มาแล้วสวยมากนะคะยกตัวอย่างทศกัณฐ์นะอันนี้รากทะลุกระถางแล้วเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้นะคะไป up size กระถางได้เลย50 บาทค่ะขวัญดาว ด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่าสาววารินนะคะสาววารินโตขึ้นพื้นจะออกอมเหลืองอมเขียวนะกระดูกกัดแดงขึ้นมาจนสุดนะคะจนสุดเต็มใบนะสาววารินเอาไปที่30 บาทนะคะสาววารินมีอยู่หลายกระถางอยากรับไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยโตขึ้นนางสวยจริงๆนะจ๊ะ ขยับมาตรงนี้จ้า อันนี้ ไม่ทราบชื่อยังนึกไม่ออก อันนี้ไม่ทราบชื่อนะเป็นใบหอกถ้าใครรับก็แจ้งว่าไม่ทราบชื่อใบหอกได้เลยเอาไปต้นละ50 บาทนะคะสวย ลายกระดูกสวยทรงใบสวยเนี่ยโตขึ้นกระดูกมันจะกัดขึ้นขาวนะทรงใบหอกนะคะพื้นใบออกสีปูนแห้งออกสีน้ำตาลอมชมพูตุ่นๆหน่อยๆเนี่ยสวย นะคะไม่ทราบชื่อนะคะใครรับบอกว่าไม่ทราบชื่อเนาะกระถางละ50 บาทนะคะฟอร์มสวยใบดกมากจ้ะ ด้านหลังอันนี้ ตรงนี้มีชื่อว่าหลวงตาเมือง หลวงตาเมืองนะคะมีอยู่3กระถาง มีอยู่3กระถางนะคะหลวงตาเมืองติดด่างมาแล้วแบบนี้นะ ติดด่างมาแล้วนะคะ มีอยู่3กระถางเอาไป30บาทจ้ะ เอาไป30บาทนะหลวงตาเมืองนะคะมีอยู่3กระถางสะกิดติดด่างมาแล้วทุกต้นนะจ๊ะมีเชื้อด่าง ผ่ามาจากแม่ด่างนี่แหละนะจ๊ะหลวงตาเมืองนะ30บาท ด้านหลังตรงนี้เป็นมณีล้อมเพชรจ้ะ เป็นตัวแผลงนะ มณีล้อมเพชรแผลงนะคะอันนี้เอาไป ให้ไป50บาทนะคะเปิดด่างมาแล้วแบบนี้เนาะ อ่ะนี่50บาท นี่นะคะ นี่จ้ะมณีล้อมเพชรนะคะเป็นตัวแผลงพื้นเขียวแต่ว่าด่างนะคะด่างออกด่างแดงแบบนี้เลย50บาทมณีล้อมเพชรด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าฮันนี่ดิวนะคะเปิดหน้าสวยๆมาแล้วเป็นตระกูลเมลอนนะฮันนี่ดิวนะคะเคยกินไหม นะคะอร่อยนะคะอันนี้ชื่อฮันนี่ดิวนะชื่อเดียวกันเลย นะจ๊ะเอาไปที่50บาทเช่นเดียวกันนะคะฮันนี่ดิวนะคะหน้าคัดหน้าด่างหน้าเปิดมาให้แบบนี้นะจ๊ะ50บาทฮันนี่ดิว ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าพรเจ้าสัว พรเจ้าสัวนะคะเปิดด่างมาแล้วแบบนี้นะ พรเจ้าสัวเอาไป50บาทนะคะพรเจ้าสัวเนาะไม้ด่างติดด่างมาแล้วนะคะด่างเยอะด้วยพรเจ้าสัวนะคะ50บาท นี่นะจ๊ะมีอยู่3ต้นนะคะ3ต้น50บาทจ้าแล้วก็มาตรงนี้เป็นโวเคโนนะ โวเคโนนะคะติดด่างมาแล้วแบบนี้เลยเอาไป50บาทมีอยู่2ต้นมีอยู่2ต้นนะคะอันนี้ใบใหม่ก็ด่างอันนี้หลอดใหม่กำลังมามีเชื้อด่างแน่นอนนะคะโวเคโน50บาทจ้ะ อันนี้เป็นณเมืองนนท์น่ะณเมืองนนท์นะคะเป็นตัวสะกิดด่างเขาเรียกอีกอย่างว่าดาวเคียงดินนะคะดาวเคียงดินนี่ นะคะณเมืองนนท์นะคะยังไม่ด่างมากนะคะแต่มีสะกิดแบบนี้เนาะเอาไป30บาทนะคะ30บาทมีด้วยกันทั้งหมดอยู่4ต้นนะคะ ราคาไปตามหน้าไม้นะลูกค้าราคาย่อมเยาบางต้นก็ถ้าลูกค้าเอาไปเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวมันเปิดด่างมาแน่นอนมันมีเชื้อด่างเห็นปะใบแรกใบล่าง นะคะมันอยู่ที่สภาพดินฟ้าอากาศด้วยเผื่อไปอยู่กับลูกค้าแล้วก็เปิดด่างสวยๆก็ได้ราคาย่อมเยาค่ะเอาไปเลี้ยงเอาไปซ้อมมือได้เอาไปเลี้ยงเพื่อเรียนรู้ลักษณะ อุปนิสัยที่เขาชอบเจริญเติบโตว่าเขาชอบอากาศแบบไหน ชอบสภาพยังไงดินเป็นยังไงความชื้นยังไงชอบร่มชอบแดดเอาไปฝึกเอาไปลองเลี้ยงได้นะคะวันนี้ไม้ราคาหลักสิบเท่านั้นลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะไม่ต้องซีเรียสเลยราคาหลักสิบเท่านั้นสวยๆทุกต้นนะคะต่อมาด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าพระยาดำรงราชานุภาพไซส์กระถาง4นิ้วนะคะไซส์กระถาง4นิ้วเทียบกับมือแม่ค้าได้เลยป้ายแดงมาแล้วสวยๆแบบนี้ป้ายเขียวมาแล้วสวยๆแบบนี้นะคะเอาไป50บาทนะคะพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งโตยิ่งสวยก้านแข็งแรงใบหนา นะคะแล้วก็ป้ายแล้วทุกต้นจ้ะ มาตรงนี้ค่ะ มีชื่อว่า เจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้ว หน้าเปิดๆด่างๆลายปลาคาร์ฟแบบนี้เลย เจ้าปอแก้วเอาไปที่50 บาทนะจ๊ะ มีอยู่3ต้นนะ เจ้าปอแก้วค่ะ อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีเนาะ ตัวแผลงนะคะ อันนี้มีกระถางเดียวเอาไป50 บาทจ้ะ ปัทมราชนะคะ มีอยู่2ต้นติดเปิดๆด่างๆมาแล้วก็เอาไปที่50นะคะ อันนี้สุพรรณหงส์ สุพรรณหงส์บอนใบยาวๆ โตขึ้นกัดสีแดงๆนะคะ ทรงใบสวย สุพรรณหงส์ก็ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ มีด้วยกัน 3 4 4 ต้นนะคะ มีอยู่4ต้น แล้วก็ด้านหลังอันนี้เป็นกำเนิดทรัพย์จ้า 50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ กำเนิดทรัพย์ ส่วนตรงนี้จ้ะเป็น มณีพันแสงนะคะ มณีพันแสงนะคะ ติดด่างแล้วแบบนี้เลยนะคะ มณีพันแสงไหมคะ ขออยู่ที่60นะคะ 60 บาท นะคะ ต้นด่างแล้วทุกต้น นี่หน้าสวยๆ เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ รากทะลุและอัพไซส์ได้เลย ลูกค้ามณีพันแสงขออยู่ที่60 บาท นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดาราจักรวาลนะคะ ดาราจักรวาลเปิดด่างมาแล้วเนาะ ต้นนี้ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ ดาราจักรวาลมีกระถางเดียว ด้านหลังอันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์จ้ะ เรืองพระนารายณ์ขอที่50 บาทนะคะ เป็นไม้กัดสี เหมือนที่เคยยกตัวอย่างไปแล้วเหมือนทศกัณฐ์เห็นไหม ตอนเล็กๆเด็กๆอย่างเงี้ยเขียวปีไม่สวยนะคะ แต่พอโตขึ้น พอลงหัวปุ๊บใบเริ่มแก่กัดหน้าแท้ขึ้นมาสวยมากนะคะ เรืองพระนารายณ์เลี้ยงไม้กัดสีต้องใจเย็นๆลูกค้านะจ๊ะ เอาไปวันนี้แบ่งปันให้50 บาทจ้ะ ขยับมาตรงนี้นะจ๊ะ ชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์ก็50 บาทเช่นเดียวกันนะจ๊ะนี่ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ต้น เป็นไม้กัดสีนะคะ พันท้ายนรสิงห์โตขึ้นกัดสีแดงที่พื้นใบด้วยนะ ออกสีแดงลายกระดูกออกเป็นสีเขียวก้านดำนะคะ พันท้ายนรสิงห์ ต่อมาตรงนี้ชื่อว่าศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชร ศิลาเพชรเอาไป50 บาทนะคะ 50 บาท หน้าสวยๆ อันนี้เป็นหน้าปกตินะ ไม่ใช่ตัวแผลงนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ต้น แล้วก็จะมีเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนเป็นใบไผ่กัดสีแล้วแบบนี้เลย ก็ให้อยู่ที่50 บาทเนาะ แล้วก็หลวงปู่ทิมมี2ต้นจ้ะ 50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ อย่าลืมนะ ขั้นต่ำ3ต้นขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้นะคะ ขั้นต่ำ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ แต่ว่าถ้าใครถูกใจครบ5ต้นนะคะ มีของแถมให้ เป็นชุดยาบำรุงบอนสีนะคะ เอาไปทนุบำรุงบอนสีของเราได้นะคะ นี่จ้ะ คลิปนี้นะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้ลูกค้าสามารถนำไม้ไปจัดเป็นฟอร์มกอก็ได้ ไป up size ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลี้ยงในกระถางกี่ต้น จะรวมกอกันหลายๆชนิดก็ได้นะคะ เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าความสวยของเขามันก็แตกต่างกันไปทุกต้นเนาะ นี่นะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ